ยิงลูกนี้ก็ติดบล็อกกำแพงครับ วุฒลองยิงลูกนี้ก็เข้ามือผู้รักษาประตูครับ มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นด้วยนะทางด้านเกียรติเพชรครับตอนนี้เอาทางด้านนุ้ยลงมาครับ กองหลังนี่เปลี่ยนเอาทางด้านเป็นทางด้านเจ้าตึกครับทางด้านขวานี่ น่าจะทางด้าน เจ้าเกมครับ ล็อกลงไปได้ลูกนี้ปาดเข้ามาตรงกลางไม่ผ่านนะครับยังติดมือผู้สาวประตูครับแต่ที่ยังไม่เปลี่ยนคือ คนทำประตูข้างหน้า2คนเนี่ยนะครับไม่ได้เปลี่ยนออกไปไหนนะครับ เกมจับลงลูกนี้ยังต้องหมุนแล้วพามาตรงกลางเอาครับแล้วเสียให้เพื่อนเลยครับ นี่เกือบไปครับทางด้านเกียรติเพชรครับ เอาแล้วให้ไม่ดีแล้วครับเข้ามุดแต่ลงไม่แต่มุมออกไปทางด้านขวานี่ มุมคนโอ้โหแล้วดูจังหวะเปิดมานี่เพื่อนนี่ สลับตัวหาจังหวะทำประตูไม่ทันครับ นี่จัดร่างกายได้ไม่ดีครับจังหวะพุทธที่เปิดให้นี่เปิดให้อย่างกับยิงอยู่แล้วครับ เก่งให้มาทางด้านซ้ายครับเจม วุฒ เหยียบบอลแล้วจะไปเองนะลูกนี้เอาแม่เพื่อนเติมขึ้นมาช่วยแล้วลูกนี้แล้วปังกับธนงเดชเป็นทางด้านเกมมาแม่ตัดสวนขึ้นมา สอนทองโอ้โหแล้วลูกนี้วุฒจ้าล็อกไม่ผ่านครับแต่ทางด้านธนงเดชสับเท้าไม่ผ่านเหมือนกันนะโอ้โห แย่งกลับมาเร็วแล้วก็เสียบอลกันเร็วครับจังหวะแบบนี้
คนไม่พอพี่มัดก็ต้องลงไปแล้ว ลงไปหัก
ไม่ได้แดกกูหรอกเตะทิ้งก่อน มึงทำงานสายมึงไม่ได้แดกกูหรอกกูบอกให้จริง จะแดกกูยากใช่ เออ แดกกูยาก แดกกูยาก ไม้ใกล้กูเล่นลิงมึงเล่นได้กูก็เล่นได้เหมือนกันแหละ
ยังบังอยู่ครับแม่ทางด้านหนุ่ยแล้วดูว่า จังหวะนี้เรียกเสียงฮือฮาครับ ถ้าพลาดไปนี่ฮือฮากว่านี้เยอะเลยครับ เอาแล้วให้พลาดครับวุฒทะลวงขึ้นมาโอ้โหแล้วจังหวะวิ่งไปนี่ล้มเองครับ สอนชัยหมุนหนีได้ มองหาเพื่อนแล้วตอนนี้ โดนไปล้วงจากด้านหลังครับ คือกระบาธนงเดช เปิด เอาแล้วให้มาลูกนี้จับไม่ดีครับ เจน โอ้โหแล้วเบิร์นออกไปทางด้านซ้ายนี่เพื่อนไม่ทันเลยครับ ตามหลังอยู่2ลูกครับ เวลาตาม scoreboard ยังมีครับ15 นาทีจะได้มาสักลูกหนึ่งน่าจะสนุกเลยครับ ยิงลูกนี้เอาบอลเนี่ยโอ้โหดูครับ ยังเข้าทางนะทีมยิงหน้าปากประตูอีกทีนึงยังติดบล็อกครับโอ้โหได้ยิงจังหวะ 2-3 จังหวะเลยครับแต่ยังไม่ได้ประตูครับ จังหวะบุกกดดันอย่างต่อเนื่องแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ประตูนะหน้าดีทีมธนงเดชโอ้โหแล้วหลุดไปได้ด้วยครับให้มาเข้าทางสอนชัยยิงโอ้โหนี่ปั่นข้ามคานเลยครับ ยิ้มแบบแย่ๆเลยครับ ไม่อยากจะเชื่อว่าลูกนี้ตัวเองก็ปั่นข้ามคานไปเฉยเลยครับ
เหนื่อยมาดูเดี๋ยวผมลงไป3 นาทีแรกผมเตะหักเลย ขาผมหัก
เปิดยาวลูกนี้ก็เลยออกหลังไปเลยครับ แล้วได้ฟาวครับลูกนี้ ฟรีคิกก็ได้ลุ้นแล้วครับทางด้านนุ้ยครับ ทางสนามขอเปลี่ยนตัวครับคนที่จะลงมาเนี่ยเป็นทางด้านเป้ครับมาแทนทางด้านจักรครับ เป้นี่เล่นตำแหน่งนี่คือเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟเดี๋ยวดูว่าจะเปลี่ยนแปลง ยังไงครับ ฟรีคิก ขยับถอยออกมาแล้วครับเป็นทางด้านนุ้ยขอลองปั่นลูกนี้ก็ข้ามคานไปเยอะเลยครับ
ป๊อป ป๊อป เหลือประมาณ5 นาทีมาแทนแป๊บนึงจะเปลี่ยนชุด
วางบอลยาวลูกนี้ไม่ผ่านทางด้านเจ้าตึกครับจับได้โอ้โหยังดีครับเบิ้ลคืนมาให้เพื่อน โอ้โหแล้วลูกนี้ครับเบิ้ลออกทางด้านซ้ายนี่ไม่มีใครอยู่เลยนะสอนชัย วางยาวมาทางด้านซ้ายลูกนี้แล้วเพื่อนมีไหมครับโอ้โห นี่ครับแม่ไทยนี่ไปเตะด้านเกมล้มเลยครับ
กิ๊กแล้วเบิ้ลตังขึ้นมาให้ยัง เบิ้ลตังให้ยัง คนค่าไฟก็ให้แล้วจ้ะ
เปิดมาโมงเต็มเต็มโอ้โหลูกนี้ยังปัดได้ครับ โอ้ได้โมงเนี่ยเต็มเต็มหัวเลยครับทางด้านธนงเดชครับ ขึ้นคนเดียวแล้วไม่มีใครขึ้นตามนะต้องบอกว่าอยู่ตรงกลางเนี่ย ลูกหัวแบบเนี้ยได้เปรียบเยอะครับหลุดมายิง ลองวันเล่อีกทีนึงก็ยังติดดีครับ จังหวะสวนกลับแล้วครับ ตึกเราถึงบอลก่อนนะแม่จังหวะนี้ถึงบอลแล้วคืนได้ที่ผู้สาวตูเลยครับ ออกมาให้ทางด้านเจ้าเกม ขวาไปทางด้านซ้ายครับตึก เปิดมาให้มาเกมจับ ข้างสนามบอกให้ยิงนะลูกนี้เปิดดีคีครับ วางยาวใหม่ทีลูกนี้ก็ถึงมือผู้รักษาประตูเลยครับ ทางสนามเนี่ยไม่ยืนรอเปลี่ยนตัวแล้วทางด้านเจ้าเบียร์ครับ เดี๋ยวเราลูกตาแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนตัวครับทางด้านเกียรติเพชรครับ เกมโอ้โหนี่ยังหลอกครับ นี่หลอกหนึ่งไปแล้วครับดูว่าจะหลอกอีกครับ แต่หลบได้เอาแล้วครับตะลุยขึ้นมาลูกนี้แต่อ้อมอีกทีหนึ่ง ถึงสุดริมเส้นแล้วครับเปิดมากลางแปะเอาโหเรียบร้อยครับเอาแล้วครับไล่มาแล้วครับ1-2ครับ โอ้โหจังหวะลุยแบบนี้แหละครับไม่มีใครประกบครับสุดท้ายนี่แต่อ้อมแต่อ้อมเปิดมาตรงกลางนี่ประตูโล่งๆครับกระโดดแปรเรียบร้อยครับ ไล่มาแล้วตอนนี้1-2ครับระยะห่างเนี่ยเหลือแค่ลูกเดียวแล้วครับ เป้วางมาทางด้านซ้ายไม่ผ่านทางด้านเบียร์จับได้ลุยเข้าขวาเล็ง จ่อทะลุมาล็อกหนึ่งที่ยิงเรียบร้อยเอาจนได้ครับน่าเป็นทางด้านสอนทองครับ ทำประตูเพิ่มให้ตัวเองอีกหนึ่งลูกครับแม่ขยับหนีห่างเป็น3-1ครับ ออกมาทางขวาครับเป้ อย่างไปเองถึงสุดริมเส้นล็อกไว้ครับลูกนี้ จังหวะล็อกแล้วเล่นต่อไม่ได้ครับ อ้าว จะไปแตะลอดขาด้านเตะดูตัวเองก็จะทำบ้างครับ โดนว่าทำไม่ได้ตัวเองจะทำบ้างก็ไม่ผ่านเหมือนกันครับ เบียร์ โอ้โหดูใจนี่คิดไปแล้วท่านี่ทำไปแล้วครับแต่ไม่ผ่านครับ หลุยให้มาไม่ผ่านครับเบียร์เจล็อกลูกนี้ถือว่านิ่งทีเดียวครับ เกมที่ผ่านครึ่งทางของครึ่งเวลาแรกแล้วครับเหลือประมาณ9 นาทีครับ ลองยิงลูกนี้ติดบล็อกครับสุดท้ายเนี่ยบอลน่าจะเป็นแค่ลูกทุ่มครับ ข้างสนามเราขอเปลี่ยนตัวแล้วครับ จะเปลี่ยนใครออกครับเอาทางด้านเจนออกนะครับ แล้วหน้าประตูหูลูกนี้นี่เกือบแล้วครับ โอ้โหจังหวะเปิดยัดเข้าไปเลยอะทางด้าน วูดครับ หนุ่ยบัง ให้มาทางด้านเกม หนุ่ยอีกทีหนึ่งครับเปิดมาสวยครับลูกนี้เบียร์ เอาแล้วเปิดไม่ดีครับโดนยิงโอ้โหยังดีครับผู้รักษาประตูนี่เซฟได้ครับโอ้โห แม่แก้เขินนิดนึงครับลงไปดูรองเท้า กระโดดหลบได้แล้วมาซ้ายยิงติดแม่ตีติด จังหวะแรกนี่รับไม่อยู่แล้วแม่สุดท้ายลงไปนอนกอดได้ครับทางด้านนุ โอ้ยไล่จะไปลูกนี้ไม่ผ่านนะแม่โดนกระแทก ใจลูกฟาวครับทางด้านดีมทีมครับ ยิงติดบล็อกจังหวะจะสวนกับเป้บังไว้ได้ครับเก่งเปิดทีเดียวยาวลูกนี้ออกหลังเลยครับ เวลาในสนามในตอนนี้เหลือประมาณ6 นาทีเศษๆครับ ตามหลังอยู่2 ลูกเลยนะทางด้านดีมทีมครับ ถ้าจะเอาถ้าจะไล่ให้ได้ตอนนี้ต้องรีบแล้วครับต้องเร่งครับ ไล่มาตอนนี้น่าจะทันอยู่ครับ
ทั้งทีมมาต่างชาติทั้งทีมมาตั้งแต่หลังยันหน้า
น้องหลังไม่เตะนะไม่เตะนะโอเคได้น้องได้
ได้ด้วยครับลูกนี้แล้วดีดยังติดผู้สาประตูครับ โอ้โหจังหวะนุที่ออกมาปิดมุมยังทำได้ดีครับนุ
ดีในฝั่งนู้น
โอ้โหสำหรับคู่ต่อไปครับเตรียมตัวได้เลยครับสึนามิครับ โผกันทางด้านสิงห์ขาวเนี่ยครับแม่ดูสิงห์ขาววอร์มครับมีนักเตะต่างชาติทั้งนั้นครับ ได้เวลาตายของทางด้านสึนามิแล้วครับ <laughs> หลอกข่าวมาลูกนี้ยังหลอกผู้สาวตู้โอ้โห จังหวะหลอกแล้วผู้รักษาประตูแต่ไม่หลงครับยังยืนจังก้ามองอยู่นะครับ ยกบอลเลยมาเสาสองลูกเด็ดโมงลูกนี้ติดนะครับ ยังได้เตะมุมอีกครั้งนะทางด้านเกียรติเพชรครับ ยกบอลเลยไปเสาสองเลยไปถึงนั่นเจ้าตึกเลยครับ ล็อกเข้ามากลางปั๊มบอลได้ครับลูกนี้ยังต้องตามไปเก็บให้บอลออกหลังครับ เอาเปิดมาทางด้านขวาตบมาตรงกลางลูกนี้ยังปัดทิ้งได้ครับออกหลังครับ ออกเตะมุมครับ เล่นมาสั้นๆเคลียร์หาจังหวะแล้วยิงลูกนี้ก็หลุดกรอบอีกครับโอ้โหทีม ยังทำประตูไล่ขึ้นมาไม่ได้ครับ
เบอร์79ชื่ออะไรวะ
พุ่งมาแล้วจังหวะนี้โอ้โหแล้วนี่ขยันครับถึงสุดริมเส้นเปิดลงมากลาง ยังสุดท้ายเนี่ยบอลมันออกหลังไปก่อนแล้วครับ เปิดยาวมาถึงเจ้าด้านเจ้าเบียร์จับลงได้ดูจะเล่นต่อไงเบียร์ให้มานุ้ย แต่วิ่งอ้อนนุ้ยตัดสินใจปั่นข้ามคานไปแล้วลูกนี้ อีก3 นาทีครับ3 นาที2 ลูกเลยครับย้ำอีกครั้งเลยตอนนี้เป็นทางด้านเกียรติเพชรเนี่ยเสื้อขาวเนี่ยนำอยู่ครับ3-1ครับ หนุย โหแม่ใจ ต้องบอกว่ากล้าเล่นจริงครับนุ้ย ตัวต่อตัวหมุนเดียวไปทางด้านซ้ายให้ทางด้านเกมครับ เกมให้มาตรงกลางจับเบียร์ดีดอีกทีนึงลูกนี้ก็ เข้ามือผู้รักษาประตูครับ จะเล่นเร็วเลยลูกนี้โดนประกบไว้ก่อนแล้วครับเก่งเปิดให้มาวุฒจับไปลูกนี้โอ้โหยังเอาตัวบังไว้ได้ครับวุฒ ไปอีกทีนึงทางด้านขวาโอ้โหล้มไปแล้วยังลุกขึ้นมาเล่นต่อได้วุฒแล้วลองยิงลูกนี้ก็เตะบล็อก ทางด้านผู้รักษาประตูครับยังได้เป็นลูกแค่เป็นแค่เตะมุมแหละครับ เตะมุมเล่นสั้นๆยิงลูกนี้ก็ เข้าข้างครับ สำหรับคู่ต่อไปครับเตรียมตัวให้พร้อมเลยครับทางด้านซึนามิพบกับทางด้านสิงห์ขาวครับ วางมาให้โอ้โหลูกนี้จังหวะเบียร์จับลงไม่ดีครับ เปิดยกสองแต้ลูกนี้ก็ข้ามคานครับได้แปน1-1เลยทางด้านเบียร์ นาทีสุดท้ายแล้วครับตอนนี้โทรบาดเจ็บผู้ตัดสินให้มา1 นาทีครับ โดยชิปไปข้างหน้าลูกนี้ยัง ทางอกได้ครับโดยคืนกลับมาตะลุงเดชลองยิงลูกนี้ก็ไม่เข้ากรอบครับ กำลังเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับ ช่วงเวลาหลังเนี่ย1 นาทีครับย้ำอีกครั้งเลยครับ นั่นก็จะเป็นชัยชนะของทางด้านเกียรติเพชรแล้วครับตอนนี้นำอยู่ 3-1 ไหลมาตรงกลางวุฒิจับแล้วไม่ดีเล่นต่อไม่ได้ครับ ตะลุยขึ้นมาเลยครับเกมให้มาลูกนี้ก็เลยเข้ามือผู้รักษาประตูเลยครับ เล่นเร็วออกมาทางด้านซ้ายวุฒิ เรียกมองหาเพื่อนนะวุฒิ ก็จะไป ลูกนี้จะแทงให้ทางด้านวุฒินี่ก็ เข้าเลยไปถึงทางด้านผู้รักษาประตูเลยครับ แล้วผู้ตัดสินก็เป่าหมดเวลาเดี๋ยวเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับเชิญ